สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวบทสนทนาระหว่างทางด้านอีลอน มัสก์และกลุ่มวุฒิสมาชิกสภาแห่งสหรัฐโดยมีการระบุถึงตอนหนึ่งที่มหาเศรษฐีแห่งเทสลาและ SpaceX แสดงความเห็นต่อบทบาทของสหรัฐที่มีต่อสงครามยูเครนรัสเซียและแผนการออกกฎหมายเพื่อระดมทุนช่วยเหลือกองทัพยูเครนครับอีลอน มัสก์บอกแบบนี้ครับบอกว่างบประมาณส่วนนี้ไม่ช่วยอะไรให้ยูเครนได้การทำให้สงครามยืดเยื้อไม่ใช่การช่วยเหลือยูเครน การทำให้คนหนุ่มมากมายต้องตายอย่างเปล่าประโยชน์เป็นเรื่องที่ผิดและต้องยุติเสียทีและไม่มีทางที่ปูตินนั้นจะแพ้การทำสงครามกับยูเครน นอกจากนั้นอีลอน มัสก์ยังกล่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเสี่ยงต่อการโดนลอบสังหารหากเขายอมถอยออกจากสงครามยูเครนรัสเซียความเห็นนี้ต้องบอกว่าเป็นการสนทนาระหว่างทางด้านอีลอน มัสก์กับสมาชิกวุฒิสภาอย่างเจดีแวนและก็ไมลีรวมถึงวิเวกรามสวามีผู้ถอนตัวออกจากการเป็นตัวแทนลงแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยหน้าของพรรครีพับลิกันในขณะที่มีการพูดคุยกันนั้นอีลอน มัสก์ยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนคอยแก้ต่างให้กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและกล่าวว่าคนที่คิดทำอย่างนั้นเป็นเรื่องไร้สาระพร้อมระบุด้วยว่าบริษัทในความดูแลของเขาได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อบ่อนทำลายการปฏิบัติการของกองทัพรัสเซียมากกว่าใครๆอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าอีลอน มัสก์นั้นกำลังกังวลเรื่องที่มีการกล่าวหาว่าเขาสนับสนุนการให้บริการรับส่งสัญญาณจากดาวเทียม Starlink ในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อประชาชนชาวยูเครนยังคงมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้ระหว่างที่โดนกองทัพรัสเซียโจมตีจนสาธารณูปโภคพื้นฐานนั้นเสียหายในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีลอน มัสก์นั้นโพสต์ข้อความบน X หรือว่า Twitter เสนอแนวคิดฟื้นฟูสันติภาพในยูเครนซึ่งรายงานว่ามีความคล้ายคลึงกับข้อเสนอของรัฐบาลรัสเซียโดยแนะนำให้ยูเครนยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซีย นอกจากนั้นเขายังโพสต์แบบสำรวจความคิดเห็นโดยให้ผู้ใช้งาน X เข้ามาโหวตว่าคิดเห็นอย่างไรต่อแผนการดังกล่าวขณะที่ทางโฆษกของรัฐบาลรัสเซียออกมาชื่นชมว่าข้อเสนอของอีลอน มัสก์นั้นเป็นแผนการเชิงบวกและก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวกันนะครับว่าอีลอน มัสก์นั้นก็มีการขายอุปกรณ์เรื่องของ Starlink ให้กับกองทัพรัสเซียซึ่งฝั่งของอีลอน มัสก์นั้นก็ออกปฏิเสธข่าวดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริงซึ่งข่าวดังกล่าวนั้นก็ถูกรายงานมาจากฝั่งยูเครนนั่นเองความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าเมื่ออีลอน มัสก์นั้นแนะนำให้สหรัฐอเมริกาหยุดช่วยเหลือยูเครนสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปได้หรือไม่ในขณะที่เวลานี้ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นต้องการให้สภาคองเกรสผ่านงบประมาณช่วยเหลือยูเครนอีกจำนวน หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ